เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นหนึ่งใน 6 รูปแบบในการขับเคลื่อนเกษตรกรรมยั่งยืน ตามนโยบายส่งเสริมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีการทำกิจกรรมการเกษตรที่หลากหลาย เกษตรกรใช้ทรัพยากรในพื้นที่ของตนเองอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน และเกิดความสมดุลในระบบนิเวศทำให้เกษตรกรสามารถสร้างอาชีพและมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ทำเกษตรทำไร่ครับทำไร่มันไร่ข้าวโพดครับ ไร่พริกครับ ตอนนี้ทำไปแล้วมีปัญหาเรื่องการตลาดครับ เราขายได้ราคาไม่ตามเป้าหมายครับคือถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเราเก็บเกี่ยวพอขายก็ราคาก็ถูก เลยก็ขาดทุนครับตอนนี้ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆครับขาดทุนทุกปีครับเลยไม่ไหว ก็เลยมาหันประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์ครับ ก็เลยดูข้อมูลมาจากท่านในหลวงรัชกาลที่9ครับเลยทำตามท่านในหลวงรัชกาลที่9มาก็คือพอเริ่มเลี้ยงกบมาครับ มีรายได้ไม่ขาดทุนมีรายได้ทุกวันก็เลยประกอบอาชีพนี้มาก็อยากจะ ทำหลากหลายครับก็เลยปลูกผักด้วยครับปลูกผัก เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไข่เพื่อจะเอาไข่ไว้บริโภคเองครับเหลือจากบริโภคก็ขายครับพอจุดที่เราเลี้ยงกบมาประสบความสำเร็จเราก็อยากจะมีความรู้เพิ่มเติมก็หันมาเลี้ยงประกอบอาชีพเลี้ยงหมู พอเลี้ยงหมูเรารู้สึกว่าเราเลี้ยงโอเคแก้ปัญหาได้ด้านกลิ่นด้านอะไรได้หมดแล้วก็เลี้ยงสัตว์มาเลี้ยงหมูแล้วก็มาเลี้ยงแพะ พอเลี้ยงแพะเสร็จแล้วก็อยากจะเลี้ยงอะไรต่อแล้วก็หันมาเลี้ยงปูนา ปูก็มาทำอาหารให้กับกบได้อีกครับคือลดต้นทุนเรื่องปัญหาเราจากเราเคยซื้ออาหารเม็ดเราก็ซื้อพืชลำเข้าไป แล้วก็หาส่วนประกอบคือผักอะไรเงี้ยเราก็เอามาผสมกับปูบดเพื่อมาเป็นอาหารให้กบครับตัวนี้ หลังจากการปรับเปลี่ยนจากทำไร่มาทำเศรษฐกิจ พอเพียงปุ๊บรู้สึกว่าโอเคครับมีรายได้ทุกวัน แล้วรู้สึกว่าดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็เลยทำอย่างนี้มาโดยตลอดเลยครับ
นายรุ่ง บัวทอง เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และประสบความสำเร็จในการใช้เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นหลักชัยเพื่อการสร้างรายได้และความมั่นคงในอาชีพบนกิจกรรมการเกษตรต่างๆที่หลากหลายทั้งการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และประมง
อย่างเลี้ยงกบอย่างเดียวมันไม่พอเพียงแน่ครับเราก็ต้องหันมาปลูกผักเพิ่มเติมครับก็เลยหันมาปลูกผักสวนครัวครับ ปลูกสมุนไพรปลูกผักไว้กินเองครับแล้วก็เลี้ยงปลาพอเราเริ่มมีรายได้ขึ้นมาเราก็ต่อยอดคือเราเอากำไรที่เราอยากจะเลี้ยงกบมาเนี่ยเราก็หันมาซื้อแพะเข้ามาเลี้ยงมาศึกษาข้อมูลเลี้ยงแพะดู พอเลี้ยงแพะก็ประสบความสำเร็จแล้วว่าโอเคการตลาดไปได้แล้วก็เลี้ยงแพะเพราะแพะเนี่ยเราสามารถลดต้นทุนได้คือเราไม่ต้องเป็นต้องไปซื้ออาหารให้กิน เราปลูกหญ้าเนเปียปลูกหญ้าเพื่อจะมาให้สัตว์กินได้โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะครับ มีแนวคิดอยากจะเลี้ยงหนูนา แล้วก็เอาหนูนามาเลี้ยงลองทดสอบเลี้ยงดู ปรากฏว่าเลี้ยงหนูนาปีแรก ขายดีมากเลยครับตัวนี้ขายดีมากเลยหนูนา เพราะว่าหนูนาก็เราก็ลดต้นทุนได้คือเราก็ให้ เก็บอาหารที่ตกค้างในไร่คือมันสำปะหลังที่ขุดหลังขุดแล้วเราไปเก็บก้นไร่แล้วก็โพดก้นไร่อะไรเงี้ยครับเอามาให้หนูกินแล้วก็หญ้าเก็บตามท้องไร่ท้องนาครับตัวนี้ การเลี้ยงกบเนี่ย มันมีอุปสรรคเยอะ อากาศสิ่งแวดล้อม นี้เราก็ทำ อากาศให้อย่างที่ว่าต้องการกบต้องการแบบไหนอะไรไงเงี้ยเราก็ทำแบบนั้น ปรากฏว่ามันก็ประสบความสำเร็จเราก็สามารถเลี้ยงกบได้ประสบความสำเร็จเราก็เลี้ยงกบได้มาครับ หลังจากนั้นมาผมก็มีชีวิตดีขึ้นครับมีรายได้ทุกวันครับมีรายได้ทุกวันจากการเลี้ยงกบ เพาะพันธุ์ลูกกบจำหน่ายครับ
การเพาะขยายพันธุ์กบเพื่อจำหน่ายคือหนึ่งในกิจกรรมหลักที่ช่วยสร้างรายได้ให้อย่างมั่นคงในเวลานี้เพราะได้มีการนำหลักการบริหารจัดการดูแลตามการส่งเสริมแนะนำของเจ้าหน้าที่มาปรับใช้ร่วมกับภูมิปัญญาและประสบการณ์จนทำให้ประสบความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์กบให้ได้คุณภาพตรงตามที่ตลาดต้องการ
พอเลี้ยงกบมาได้ระยะหนึ่งก็เรามีลูกเราเพาะลูกกบจำหน่าย หลังจากนั้นลูกค้ามาซื้อลูกกบเราไปเลี้ยงแล้วคือไปเลี้ยงแล้วได้ประสบความสำเร็จว่าลูกกบเราแข็งแรง แข็งแรงดีไม่มีปัญหาโรคอะไรเงี้ยคือกบเราสมบูรณ์ลูกค้าลูกบ่อก็เยอะมากเลยตอนนี้ก็ผลิตลูกกบก็ไม่ทันครับช่วงนี้ไม่ทัน เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์สั่งจองลูกกบเราเนี่ย ทะลุเป้าถึง 100,000 ตัวนะครับ ต่อเดือนนะครับตอนนี้ คือส่งตลาดคือเราจะส่งอยู่ที่แม่ค้า รับอีกทีครับรับทีตั้งแต่ 50,000 ตัวถึง 100,000 ตัวนะครับ ครับอย่างกบผมเพาะขึ้นมาเที่ยวหนึ่งเนี่ยคือหลักแสนตัวครับ ถ้าเราส่งกับแม่ค้าคนกลางเราก็จะขายอยู่ที่80 ตังค์90 ตังค์นะครับ 80,000 90,000 บาทครับต่อเดือน แต่ถ้าขายให้กับลูกบ่อ เราจะขายที่ตัว1 บาทนะครับกบ1 เดือนครับ พร้อมเลี้ยงครับ พันธุ์กบเขตผมนี่จะนิยมพันธุ์ลูกผสมกบนาครับ เนื้อเขาจะแน่นแข้งขายาวครับเหมือนกบนาเลยครับแล้วจะแข็งแรง แนวโน้มผมตอนนี้ลูกบ่อก็คือมากขึ้น ผมทำยังไงจะขยาย จำหน่ายพันธุ์กบให้กับเกษตรกรได้เพียงพอครับ ผมก็แนวคิดผมก็จะขยายบ่อเพิ่มนะครับขยายบ่อเพิ่ม เพื่อจะเพาะพันธุ์กบตามเป้าหมายที่ลูกบ่อต้องการครับ
ด้วยการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเรียนรู้คู่ปฏิบัติ จึงทำให้นายรุ่ง บัวทอง มีความเชี่ยวชาญในด้านการเพาะขยายพันธุ์กบเป็นอย่างมาก และได้กลายเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของเพื่อนเกษตรกรที่สนใจ และหันมาเลี้ยงกบกันมากขึ้น เนื่องจากเลี้ยงง่าย ใช้น้ำน้อย และใช้เวลาไม่เกิน 2 เดือนครึ่งเท่านั้น ก็สามารถขายได้
ครับเทคนิคการเลี้ยงกบนะครับขั้นแรกเลยนะครับเราต้องคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ครับแข็งแรงครับ แล้วก็ปัจจัยหลักของการเลี้ยงกบคือน้ำครับเราต้องเน้นเรื่องน้ำน้ำต้องสะอาดครับ กบถึงจะแข็งแรงไม่ป่วยไม่เป็นโรคครับ การจัดการเรื่องการให้อาหาร เราจะมีอาหารเสริมครับเราเลี้ยงปูไว้เพื่อเราจะปั่นให้เป็นน้ำเอาข้าวกับอาหารให้กบกินอีกทีครับ ถ้าเราเลี้ยงกบหนาแน่นเราก็ต้องถ่ายน้ำบ่อยหน่อย แต่เทคนิคของผมคือกบเนี่ย ถ้ากินอาหารแล้วเขาถ่ายมูลออกมาก็ค่อนข้างจะมีกลิ่นเหม็นแต่นี้ บ่อผมนี่จะใช้น้ำส้มฟันไม้เป็นหลักครับ เราพอเริ่มมีกลิ่นเราก็ใช้น้ำส้มฟันไม้มาบำบัดน้ำครับ เพื่อไม่ให้น้ำมีกลิ่นเหม็นครับ ครับสำหรับมือใหม่ครับเลี้ยงกบ เรามีเงินเพียง 3,000 บาทแล้วก็สามารถเลี้ยงกบได้แล้วนะครับ ขั้นแรกเลยครับเราไม่มีสถานที่เลี้ยงเราก็สามารถซื้อกระชังบกครับแล้วลูกกบเราก็ตัวละบาทครับเรากระชังหนึ่งเราก็ใส่ประมาณสัก1,000 ตัวครับก็ 1,000 บาทครับ แล้วเหลือนั้นก็ค่าอาหารประมาณอยู่ในที่1,000 กว่าบาทครับ เราก็สามารถเลี้ยงได้แล้วครับกบแล้วอายุเขาสั้นครับเลี้ยงแค่2 เดือนครึ่งก็สามารถจับขายได้แล้วครับกบ
จากที่ให้ความสำคัญกับการผลิตที่เน้นคุณภาพ ผลิตลูกพันธุ์กบที่แข็งแรง เจริญเติบโตดี จึงทำให้ลูกกบของเกษตรกรผู้นี้ได้กลายเป็นที่ต้องการของลูกค้า ทำให้ปริมาณลูกกบจากบ่อเลี้ยงที่มีอยู่ ไม่เพียงพอกับความต้องการ จึงได้วางเป้าหมายในการเพิ่มปริมาณการผลิต ด้วยการขยายบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่มขึ้น เพราะการก้าวเดินและยึดหลักของเกษตรทฤษฎีใหม่ จึงนำมาซึ่งการพลิกเปลี่ยนสู่ความมั่นคงในอาชีพและรายได้ ดังที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรแห่งจังหวัดกำแพงเพชรผู้นี้ รุ่ง บัวทอง